ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่อย่างโอเรียนตันที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าชะอุ่มมีเด็กหนุ่มชื่อคีรี เขาเป็นเด็กที่มีความรู้สึกสะอาดและตื่นตระหนกเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเป็นอย่างมากคีรีมีความฝัน ที่จะเป็นนักผจญภัยที่สำรวจโลกใบนี้ไปทั่ววันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นและสำรวจป่าลึกป่าที่เป็นบ้านเรือนของเขาเองแต่ในวันนั้นเขาได้พบบานประตูโบราณซึ่งเป็นประตูที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ประตูมีลักษณะเป็นหินเก่าแก่ที่มีลวดลายประหลาดที่ไม่เหมือนใครคีรีรู้สึกถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากประตูนี้อย่างชัดเจน มันทำให้เขาตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นเพื่อที่จะทราบถึงความลึกลับของมันมากขึ้น โดยไม่ลังเลเขากลับตัดสินใจที่จะพยายามเปิดประตูโบราณนี้เขากล้ามากพอที่จะยืนหนึ่งท่ามกลางความสิ้นเชิงในป่าลึก แต่เมื่อคีรีจับกุมมือเข้าไปที่ประตูมีเงามืดลอยขึ้นมาเป็นรูปมนุษย์บางคนและยันที่มีขนาดใหญ่แข็งแกร่งเงามันปิดกั้นทางของคีรีไว้อย่างเจ็บปวด เงาดำยืนอยู่ต่อหน้าคีรีด้วยความสงบและเต็มไปด้วยอำนาจเมื่อเงานั้นได้ตั้งปริศนาให้คีรีตอบคำถามที่ฟังดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งอะไรที่มีอยู่ในทุกสิ่งแต่ไม่มีในตัวมันเองคีรีรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ปริศนาทั่วไปเขาต้องใช้ความคิดอย่างรอบคอบที่สุดเพื่อหาคำตอบ คีรียืนนิ่งหัวใจเต้นแรงเมื่อเขาพยายามหาความหมายของคำถามนี้เขาทบทวนทุกสิ่งที่เขาเคยรู้และเคยเห็นคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจของเขาล้วนแต่ไม่สมเหตุสมผลสุดท้ายเขาจึงเริ่มคิดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมมากขึ้นหลังจากที่ไตร่ตรองอยู่พักใหญ่คีรีก็ได้ข้อสรุปเขาคิดถึงความว่างเปล่าความว่างเปล่า ที่ไม่มีตัวตนดริงๆแต่กลับสามารถพบได้ในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ล้อมรอบตัวเราหรือช่องว่างระหว่างดวงดาวบนท้องฟ้าความว่างเปล่านั้นมีอยู่ทุกที่แต่ไม่มีในตัวมันเอง ด้วยความมั่นใจเขากล่าวกับเงาดำว่าคำตอบของข้าคือความว่างเปล่าเงาดำพยักหน้าเบาๆแสดงออกถึงความพึงพอใจ เจ้าผ่านบททดสอบแรกไปได้แล้วเงาพูดด้วยเสียงแหบต่ำ และสง่างามความว่างเปล่าเป็นสิ่งที่ผู้คนมองข้ามแต่มันกลับมีอำนาจและความหมายที่ลึกซึ้งเจ้ารู้จักมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งแม้แต่ในสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่ถึงแม้จะผ่านบททดสอบแรกมาได้เงาดำยังคงเตือนคีรีด้วยคำพูดที่หนักแน่นและจริงจัง แต่จงระวังสิ่งที่อยู่ภายในประตูนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาลเมื่อเจ้าเข้าสู่โลก หลังประตูความรู้สึกความคิดและแม้กระทั่งตัวตนของเจ้าอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คีรีรับฟังคำเตือนนั้นด้วยความเคารพแต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่ลดและเขารู้ว่าเขาต้องการเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามเขาเตรียมตัวที่จะก้าวต่อไปเข้าสู่โลกที่ไม่รู้จักโดยมีเพียงความกล้าและปัญญาเป็นเพื่อนร่วมทาง เงาดำเคลื่อนที่ช้าๆออกจากทางเพื่อให้คีรีได้ผ่านไปประตูเริ่มเปิดออกอีกครั้งเผยให้เห็นเส้นทางที่มืดมิด และเต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบคีรีก้าวเท้าผ่านประตูเข้าสู่โลกใหม่ ที่ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อนการผจญภัยที่แท้จริงของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อประตูโบราณเปิดออกเต็มที่แสงสว่างที่เจิดจ้าก็พุ่งออกมาอย่างแรงคีรียืนอยู่หน้าประตูด้วยความตื่นเต้นแต่ก่อนที่เขาจะสามารถเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นร่างของเขาก็ถูกดูดเข้าไปในแสงนั้นทันทีโดยไม่รู้ตัวโลกหมุนวนไปรอบๆจนเขารู้สึกเหมือนตกลงไปในวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวก็สงบลงและคีรีพบว่าตัวเองยืนอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยทันทีที่เขาลืมตาขึ้นภาพที่ปรากฏต่อหน้าก็ทำให้เขาต้องตะลึงโลกใหม่นี้แตกต่างจากทุกสิ่งที่เขาเคยรู้จักภูมิประเทศแปลกตาที่แผ่ขยายไปทุกทิศทางมีทุ่งหญ้าสีเงินที่แผ่กว้างออกไปสุดลูกลูกตาต้นไม้สูงใหญ่ ที่มีกิ่งก้านสีฟ้าส่องประกายวิบวับราวกับอัญมณีท้องฟ้าของที่นี่ประหลาดกว่าที่ใดๆที่คีรีเคยเห็นมันไม่ใช่ท้องฟ้าธรรมดาแต่เป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแม้ ในยามกลางวันดวงดาวที่ส่องแสงสว่างหลากสีเปล่งประกายเหมือนเพชรนิลจินดาที่ประดับอยู่บนท้องฟ้าดวงดาวเหล่านี้เคลื่อนไหวอย่างช้าๆราวกับกำลังเต้นรำไปพร้อมกับเสียงลมที่พัดผ่านไป ในโลกใหม่นี้คีรียังพบกับสัตว์ประหลาดที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนมีสัตว์เล็กๆที่มีปีกโปร่งแสงเหมือนผีเสื้อแต่กลับมีแสงสีทองเปล่งออกมาเหมือนดวงตะวันเล็กๆในขณะเดียวกันก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เดินด้วยขาหลายข้างร่างกายคล้ายหินและมอสที่เขียวชอุ่มทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้เป็นเหมือนความฝันที่ผสมผสานกับความเป็นจริง แม้ว่าทุกอย่างในโลกใหม่นี้จะสวยงามและมหัศจรรย์แต่คีรีไม่ลืมจุดประสงค์ของเขาเขาต้องค้นหาให้ได้ว่าทำไมเขาถึงถูกพามาที่นี่และที่สำคัญเขาต้องหาทางกลับบ้านให้ได้คีรีเริ่มออกเดินสำรวจโลกใหม่นี้โดยหวังว่าจะพบคำตอบที่เขากำลังตามหาระหว่างทางเขาพบกับปริศนาและบททดสอบอีกมากมายซึ่งแต่ละอย่างยิ่งทำให้เขาต้องใช้ทั้งปัญญาและความกล้าหาญในการผ่านไปได้เขาพบกับผู้คนแปลกหน้าสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรและเป็นศัตรูรวมทั้งเงื่อนงำที่เกี่ยวข้องกับประตูมิติและชะตากรรมของเขาเอง ทุกก้าวที่คีรีเดินไปในโลกนี้เขาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเองและพลังที่แฝงอยู่ในใจของเขาแม้ว่าโลกนี้จะดูไม่มีจุดสิ้นสุดและเต็มไปด้วยความลึกลับแต่คีรีก็รู้สึกว่าความมุ่งมั่นของเขาจะพาเขาไปถึงจุดหมายในที่สุดและหากเขาค้นหาคำตอบที่แท้จริงได้เขาอาจไม่เพียงแต่จะหาทางกลับบ้านเท่านั้นแต่ยังอาจค้นพบความหมายใหม่ของการผจญภัยในชีวิตนี้อีกด้วย เมื่อคีรีเริ่มสำรวจโลกมหัศจรรย์ที่เขาถูกดึงเข้ามา เขาได้เดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดและภูมิประเทศที่แปลกตาแม้ว่า เขาจะมีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการค้นหาคำตอบแต่การเดินทางในโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายท่ามกลางความลึกลับและความท้าทายที่เขาเผชิญเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำให้การผจญภัยของเขาเปลี่ยนไป หญิงสาวผู้นั้นมีชื่อว่าไอราเธอเป็นนักเวทที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้ไอราปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบงันในวันที่ฟ้าสีทองเธอสวมผ้าคลุมสีเงินที่สะท้อนแสงดาวบนท้องฟ้าดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยปัญญาและความลับที่ซ่อนอยู่คีรีรู้สึกถึงพลังและความอบอุ่นในตัวเธอซึ่งทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างประหลาด เมื่อไอรารับรู้ถึงความสับสนของคีรีเธอได้เชิญเขามานั่งพักที่กระท่อมเล็กๆซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเรืองแสงเธออธิบายว่าโลกใหม่นี้เป็นดินแดนแห่งเวทมนต์ที่เชื่อมโยงกับมิติอื่นๆผ่านประตูมิติโบราณประตูเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยนักเวทโบราณเพื่อให้สามารถเดินทางข้ามไปยังดินแดนอื่นได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าออกได้โดยอิสระ เงาผู้เฝ้าประตูที่เจ้าพบนั้นเป็นผู้พิทักษ์ที่เคยทรงพลังมาก ไอร่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าแต่เขาถูกคำสาปจากเวทมนต์ที่ทรงอำนาจทำให้เขากลายเป็นเพียงเงาไร้ตัวตนคอยเฝ้าดูและปกป้องประตูมิติ โดยไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ธรรมดาได้ คีรีรู้สึกถึงความเศร้าในคำพูดของไอร่าและเขาก็เริ่มเข้าใจว่าโลกนี้ซ่อนความลับและความเจ็บปวดมากมายไอร่าเล่าต่อไปว่าการที่คีรีสามารถผ่านเงานั้นมาได้แสดงว่าเขามีความสามารถพิเศษ และอาจเป็นกุญแจในการปลดปล่อยคำสาปที่ปกคลุมอยู่บนดินแดนนี้ ไอร่าเสนอที่จะช่วยคีรีในการค้นหาความจริงเกี่ยวกับโลกนี้ และหาวิธีที่จะพาเขากลับบ้านเธอเชื่อว่ามีวิธีที่จะปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูจากคำสาป และในเวลาเดียวกันคีรีอาจพบเส้นทางกลับไปยังโลกของเขาเอง ทั้งสองเริ่มการเดินทางร่วมกันไอร่ากลายเป็นมิตรที่คอยช่วยเหลือคีรีในทุกย่างก้าวเธอใช้ความรู้และเวทมนต์ของเธอในการนำทางและป้องกันอันตรายที่คาดไม่ถึงการเดินทางนี้เต็มไปด้วยการค้นพบใหม่ๆที่ท้าทายทั้งความกล้าและความเข้าใจของคีรีไม่ว่าจะเป็นบททดสอบทางเวทมนต์สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังหรือปริศนาที่เกี่ยวข้องกับอดีตของดินแดนนี้ ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างคีรีและไอร่าก็แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆพวกเขาได้แบ่งปันความคิดความรู้สึก และความฝันของกันและกันการผจญภัยในโลกใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นการค้นหาคำตอบแต่ยังเป็นการเรียนรู้ที่จะไว้ใจและพึ่งพามิตรภาพที่เกิดขึ้นท่ามกลางความลึกลับที่ไม่สิ้นสุดของดินแดนแห่งเวทมนต์นี้ คีรีและไอร่ามุ่งมั่นในการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเงาผู้เฝ้าประตูที่พวกเขาพบเมื่อเริ่มการผจญภัยไอร่าใช้ความรู้ทางเวทมนต์ของเธอในการนำทางและคีรีใช้ความกล้าหาญและไหวพริบในการแก้ปริศนาและอุปสรรคที่ขวางหน้าการเดินทางของพวกเขานำพาไปยังดินแดนต่างๆที่แตกต่างกันในโลกแห่งนี้ทั้งป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดภูเขาสูงที่ล้อมรอบด้วยเมฆหมอกและทะเลทรายที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิด ระหว่างการเดินทางคีรีและไอราได้พบกับอุปสรรคมากมาย ทั้งกับดักที่ซับซ้อน ปริศนาที่ต้องใช้ปัญญาในการแก้ไข และศัตรูที่มีพลังเวทมนต์แข็งแกร่งไอราใช้เวทมนต์ของเธอเพื่อปกป้อง และสร้างเส้นทางส่วนคีรีก็คอยใช้ความเฉลียวฉลาดในการหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เมื่อเผชิญกับอันตรายเหล่านี้และ พวกเขาต่างก็รู้สึกว่ามิตรภาพและความร่วมมือของกันและกัน เป็นสิ่งที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปได้ หลังจากเดินทางมาไกลและเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ดูเหมือน จะไม่มีวันสิ้นสุด ในที่สุด พวกเขาก็ได้ค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้อง หลังประตูมิติพวกเขาพบเอกสารเก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ในหอคอยที่ทรุดโทรมเอกสารนั้นบันทึกเรื่องราวของพ่อมดผู้ทรงพลังคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สร้างประตูมิติขึ้นมา พ่อมดคนนั้นเป็นนักเวทผู้มีความสามารถและมองเห็นถึงความเป็นไปได้ในการสร้างทางเชื่อมระหว่างโลกต่างๆ เขาใช้เวลาหลายปีศึกษาเวทมนต์และค้นพบวิธีสร้างประตูมิติที่เชื่อมโยงดินแดนต่างๆ แต่ในขณะที่เขากำลังจะประสบความสำเร็จเขากลับถูกทรยศโดยลูกศิษย์ที่เขาไว้วางใจมากที่สุด ลูกศิษย์ผู้นั้นถูกครอบงำด้วยความโลภและต้องการพลังเวทมนต์ทั้งหมด ให้กับตนเองเขาได้ทรยศอาจารย์ของตน และใช้เวทมนต์ต้องห้ามสาปให้พ่อมดกลายเป็นเงาไร้ตัวตน ซึ่งต้องเฝ้าประตูมิตินี้ไปชั่วนิรันดร์โดยไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองหรือหลบหนีได้ความทรงจำของพ่อมดถูกลบเลือน และเขาถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้เฝ้าประตูซึ่งไม่มีวันได้พบกับความสงบสุขอีกต่อไป เมื่อคีรีและไอราเข้าใจถึงความจริงนี้ พวกเขาก็ตระหนักว่าการปลดปล่อยผู้ประตูจากคำสาปจะไม่เพียงแต่คืนความเป็นธรรมให้แก่พ่อมดผู้ถูกสรยสอแต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการพาคีรีกลับบ้านอีกด้วย ไอราเสนอแผนการที่จะใช้เวทมนต์ของเธอร่วมกับพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคีรี เพื่อทำลายคำสาปและคืนพลังให้กับเงาผู้เฝ้าประตูแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าภารกิจนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงหากพวกเขาล้มเหลว ไม่เพียงแต่เงาผู้เฝ้าประตูจะไม่สามารถเป็นอิสระแต่คีรีอาจจะต้องติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไป แต่ถึงแม้จะมีความเสี่ยงคีรีและไอราก็ตัดสินใจที่จะลองทำสิ่งที่ดูเหมือน เป็นไปไม่ได้พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางครั้งสุดท้ายเพื่อเผชิญหน้ากับเงาผู้เฝ้าประตูอีกครั้ง โดยหวังว่าพลังแห่งมิตรภาพและความกล้าหาญจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทั้งสามคนได้ เมื่อคีรีและไอราค้นพบความจริงเกี่ยวกับเงาผู้เฝ้าประตูพวกเขาก็รู้สึกถึงภาระที่หนัก อึ้งและความเศร้าสลดที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวนี้ไอราที่เป็นนักเวทและมีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์พยายามหาทางปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูจากคำสาปแต่ก็ต้องพบกับความจริงที่น่าเศร้านั่นคือเงาผู้เฝ้าประตูยังคงมีส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของพ่อมดผู้สร้างประตูมิตินี้อยู่ จิตวิญญาณของเขาถูกผูกติดกับหน้าที่ที่ไม่สิ้นสุด เฝ้าประตูมิติจนกว่าจะมีใครมาปลดปล่อย คำสาปนั้นซับซ้อนและไร้กาจผู้ที่สร้างคำสาปได้ตั้งใจให้ไม่มีใครสามารถปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูได้โดยง่ายเพื่อที่เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในร่างเงานี้ตลอดไปไอราพบว่าในการปลดปล่อยเงานั้นจำเป็นต้องมีการเสียสละอย่างยิ่งใหญ่การเสียสละจิตวิญญาณของคนที่เต็มใจเพื่อสลายคำสาปและปลดปล่อยพ่อมดให้เป็นอิสระ เมื่อคีรีรู้ความจริงข้อนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกหนักอึ้งเขาไม่เคยคิดว่าการผจญภัยนี้จะนำพาเขามาถึงจุดที่ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเช่นนี้ในขณะที่เขามองเห็นเงาดำที่เฝ้าประตูเขารับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่แฝงอยู่ในเงานั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การเฝ้าประตูแต่เป็นการถูกกักขังในความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด คีรีรู้สึกได้ว่าพ่อมดผู้ถูกทรยศนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เงาไร้ตัวตนแต่ยังคงมีจิตวิญญาณที่เรียกร้องหาความเมตตาและความปลดปล่อยแม้ว่าคีรีจะมุ่งมั่นที่จะหาทางกลับบ้านแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเงาผู้เฝ้าประตูนั้นกลับทำให้เขาลังเลเขาไม่ต้องการเห็นผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป คีรีและไอราพยายามหาทางเลือกอื่น ที่จะไม่ต้องเสียสละจิตวิญญาณของใครแต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือไม่มีวิธีอื่นใด ที่จะทำลายคำสาปนี้ได้การเสียสละเป็นทางเดียวที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดมาตลอดเวลาในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่รอบกองไฟคีรีได้พูดคุยกับไอราเกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกของงอเขาไอราเข้าใจดีว่าการตัดสินใจเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอก็ย้ำว่าการเสียสละเพื่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความกล้าหาญและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ไอราบอกกับคีรีว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรเธอจะเคารพ และสนับสนุนเขาเสมอ การเดินทางของคีรีและไอรากำลังเข้าสู่บทสรุปที่สำคัญทั้งสองเตรียมตัวที่จะกลับไปหาเงาผู้เฝ้าประตูพร้อมกับความรู้และความกล้าที่พวกเขาสะสมมาตลอดการเดินทางคีรีเข้าใจว่าครั้งนี้อาจเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาในโลกนี้แต่เขายินดีที่จะเสียสละเพื่อมอบอิสรภาพ ให้กับผู้ที่ถูกกักขังมานาน การตัดสินใจของคีรีนั้นหนักหน่วงแต่เขาเลือกที่จะเชื่อในพลังแห่งมิตรภาพ และความเมตตาเขาเตรียมตัวเผชิญหน้ากับเงาผู้เฝ้าประตูเป็นครั้งสุดท้ายด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังว่าการเสียสละของเขาจะนำพามาซึ่งการปลดปล่อยและการคืนสู่ความสงบสุขของทั้งสองโลก หลังจากที่คีรีและไอราได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูจากคำสาปที่ถูกถ่ายทอดมาคีรีรู้สึกถึงภาระอันหนักอึ้งแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมานานหลายศตวรรษไอรากับคีรีเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยความอันตรายมากกว่าครั้งไหนๆพวกเขาต้องค้นหาวัตถุที่สามารถทำลายคำสาปได้ซึ่งถูกซ่อนอยู่ในปราสาทโบราณที่ผู้คนลืมเลือนไปแล้ว ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชื่อเสียงของมันถูกลืมไปตามกาลเวลามีเพียงนักเวทผู้เฒ่าที่หลงเหลือความทรงจำเกี่ยวกับที่นี่เท่านั้นที่รู้เรื่องราวของปราสาทแห่งนี้ปราสาทนี้เป็นที่อยู่ของพ่อมดผู้ทรงพลังในอดีตซึ่งเป็นผู้สร้างประตูมิตรและถูกทรยศไอร่ารู้ว่าดาบเวทมนต์ที่พวกเขาต้องการอยู่ที่นั่นดาบนี้เป็นสิ่งเดียวที่สามารถปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูจากคำสาปได้แต่การไปเอาดาบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย คีรีและไอร่าต้องเดินทางผ่านป่าทึบและภูเขาที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดที่คอยปกป้องปราสาทเมื่อพวกเขามาถึงปราสาททั้งคู่ต้องเผชิญกับความมืดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งปราสาทเงามืดเหล่านี้เป็นวิญญาณที่ถูกสาปให้ปกป้องสมบัติในปราสาทจากผู้บุกรุกไอร่าต้องใช้เวทมนต์ของเธอในการสร้างแสงสว่างที่สามารถต้านทานเงามืดเหล่านี้ได้ในขณะที่คีรีต้องใช้ความกล้าหาญและไหวพริบเพื่อหาทางไปยังใจกลางปราสาท ปราสาทเต็มไปด้วยกับดักและสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องดาบเวทมนต์ทั้งมังกรหินที่เฝ้าประตูทางเข้าไปยังห้องเก็บดาบ และปริศนาที่ต้องแก้ไขเพื่อเปิดทางเข้าเมื่อทั้งสองเผชิญกับความท้าทายมากมายพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางนี้เป็นมากกว่าการค้นหาดาบแต่เป็นการทดสอบจิตวิญญาณของพวกเขา ในที่สุดคีรีและไอราก็มาถึงห้องที่เก็บดาบเวทมนต์ไว้ห้องนั้นเต็มไปด้วยแสงที่แปลกประหลาดราวกับว่ามีบางสิ่งที่ทรงพลังซ่อนอยู่ดาบเวทมนต์วางอยู่บนแท่นหินกลางห้อง มันเปล่งประกายด้วยแสงสีฟ้าอ่อนที่มีพลังมหาศาลคีรีรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับดาบนี้เมื่อเขาเข้าใกล้ดาบเขาได้ยินเสียงกระซิบจากเงาผู้เฝ้าประตูเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวด แต่ทันใดนั้นคีรีก็ได้รับรู้ความจริงอันโหดร้ายการใช้ดาบนี้ จะไม่เพียงแค่ปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูแต่ยังเป็นการผูกจิตวิญญาณของผู้ใช้กับโลกนี้ตลอดไปคีรีจะไม่สามารถกลับไปยังโลกของเขาได้อีกและต้องใช้ชีวิตในโลกแห่งเวทมนต์นี้ไปชั่วนิรันดร์ คีรีต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตเขารู้ว่า หากเขาใช้ดาบนี้เงาผู้เฝ้าประตูจะได้รับอิสรภาพและคำสาปจะถูกทำลายแต่เขาก็จะต้องสูญเสียโอกาสที่จะกลับบ้านการตัดสินใจนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเสียสละชีวิตของเขาแต่เป็นการเสียสละอนาคตและความฝันทั้งหมดของเขา ไอร่ารู้สึกถึงความลังเลขององค์คีรีและเธอเข้าใจดีว่าการตัดสินใจนี้ไม่ง่าย เธอบอกคีรีว่าไม่ว่าเขาจะเลือกอย่างไรเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ และสนับสนุนการตัดสินใจของเขาคีรีมองดาบเวทมนต์และคิดถึงการผจญภัยทั้งหมดที่เขาผ่านมาการตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องของความกล้าเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการทำสิ่งที่ถูกต้อง ในที่สุดคีรีก็ยกดาบขึ้นเขาตัดสินใจว่าจะเสียสละตัวเองเพื่อปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูแม้จะต้องติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไปเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องและเขายินดีที่จะรับผลขององค์การตัดสินใจนี้เมื่อคีรีฟันดาบลงคำสาปที่กักขังเงาผู้เฝ้าประตูก็ถูกทำลายเงาที่เคยอไร้ตัวตนกลับกลายเป็นพ่อมดผู้ทรงพลังอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันคีรีรู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของเขากำลังถูกผูกติดกับโลกนี้และเขาจะไม่สามารถกลับบ้านได้อีก แต่คีรีก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเขารู้ว่าการเสียสละนี้เป็นการทำสิ่งที่ถูกต้องและเขาได้ช่วยเหลือผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายศตวรรษไอรายืนเคียงข้างคีรีด้วยความภาคภูมิใจและความเข้าใจทั้งสองรู้ว่าพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกนี้และได้นำพามาซึ่งความสงบสุขใหม่ ให้กับดินแดนแห่งเวทมนต์นี้ เมื่อคีรีมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวเองและโลกใบนี้เขารู้ดีว่าทางเลือกทั้งสองนั้น เต็มไปด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่ การใช้ดาบเวทมนต์เพื่อปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูหมายความว่าเขาจะต้องยอมเสียสละทุกสิ่งที่เขารู้จัก และรักไอราที่อยู่เคียงข้างเขาเสนอทางเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งคือการหาทางกลับบ้านด้วยพลังของเธอเองหากคีรีเลือกที่จะไม่ใช้ดาบเขาก็จะสามารถกลับไปยังโลกที่เขามาจากได้และปล่อยให้คำสาป และความทุกข์ทรมานของพ่อมดยังคงอยู่ต่อไป คีรีรู้สึกถึงความลังเลในใจการกลับบ้านหมายถึงการได้กลับไปหาครอบครัวและเพื่อนๆของเขาแต่การทำเช่นนั้นก็หมายความว่า เขาจะต้องทอดทิ้งพ่อมดผู้ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานจากคำสาป และการถูกทรยศเขานึกถึงคำเตือนของเงาผู้เฝ้าประตูที่บอกเขาว่าสิ่งที่อยู่ภายในอาจเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาลและคีรีก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว คีรีมองไอราเธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่เธอก็ยังรู้สึกได้ถึงความกังวลในใจของเขาไอราเชื่อว่าคีรีสามารถกลับบ้านได้แต่เธอก็เข้าใจถึงความเสียสละที่คีรีอาจต้องทำเธอรู้สึกเศร้าที่เห็นคีรีต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากนี้ ในขณะที่คีรีครุ่นคิดถึงทางเลือกที่อยู่ตรงหน้าเขานึกถึงการผจญภัยที่เขาผ่านมาความท้าทายที่เขาเผชิญและมิตรภาพที่เขาได้พบในโลกนี้เขาตระหนักว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วจากเด็กหนุ่มผู้รักการผจญภัยกลายเป็นผู้ที่เข้าใจถึงความหมายของการเสียสละและความรับผิดชอบ ในที่สุดคีรีก็ตัดสินใจเขาเลือกที่จะใช้ดาบเวทมนต์และปลดปล่อยเงาผู้เฝ้าประตูแม้ว่าการทำเช่นนั้นจะหมายความว่า เขาจะต้องติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไปเขาไม่สามารถปล่อยให้พ่อมดต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปและเขารู้ว่าการเสียสละของเขานั้นมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก เมื่อคีรีใช้ดาบเวทมนต์คำสาปที่ผูกพันพ่อมดกับเงานั้น ก็ถูกทำลายเงาที่เคยหม่นหมองกลับกลายเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยเป็นมาก่อน พ่อมดรู้สึกขอบคุณคีรีจากใจจริงและอวยพรให้คีรีมีความกล้าหาญและความเข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับชะตากรรมของเขา แต่ในขณะเดียวกันพลังของดาบก็เริ่มทำงานคีรีรู้สึกถึงพลังที่แปลกประหลาดซึ่งเริ่มดึงเขาเข้าไปในมิติที่ไม่อาจหวนกลับมิตินั้นเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้เป็นที่ที่เขาจะต้องอยู่ไปตลอดกาลไอราพยายามเข้ามาช่วยเขาแต่พลังนั้นแรงเกินไปคีรีบอกลาไอราด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบเขารู้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขณะที่คีรีถูกดูดเข้าไปในมิตินั้น ไอรารู้สึกเศร้าและเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียเพื่อนคนสำคัญไปแต่เธอก็รู้สึกภาคภูมิใจในความกล้าหาญและการเสียสละของคีรีเธอสัญญากับตัวเองว่าจะรักษาความทรงจำของเขาไว้และทำให้การเสียสละของเขามีความหมายพ่อมดที่ได้รับการปลดปล่อยก็อวยพรให้ไอราสามารถใช้พลังของเธอในการสร้างความสมดุลในโลกนี้ต่อไปและเธอก็ออกเดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความทรงจำของคีรีที่ยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดไป เมื่อคำสาปที่ผูกพันพ่อมดถูกทำลายลงพ่อมด ที่ได้รับอิสรภาพกลับมามีรูปร่างงอและพลังที่เคยยิ่งใหญ่ของเขาอีกครั้งงอพลังแห่งการปลดปล่อยนั้นไม่ได้ทำให้เพียงแค่พ่อมดหลุดพ้นจากพันธนาการแต่ยังเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคีรีไปตลอดกาลพ่อมดมองคีรีด้วยความขอบคุณและเคารพต่อการเสียสละที่เด็กหนุ่มคนนี้ได้ทำเขารู้ดีว่าคีรีได้เลือกที่จะยอมรับความเป็นจริงและเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญ พ่อมดผู้ปลดปล่อยได้ให้พรแก่คีรีและไอราสำหรับไอราพ่อมดได้มอบพลังใหม่ และความรู้ที่เธอสามารถนำไปใช้เพื่อสร้างสมดุลในโลกแห่งเวทมนต์และเธอจะกลายเป็นนักเวทที่มีอิทธิพลและเป็นที่เคารพยิ่งในอนาคตส่วนคีรีพ่อมดรู้ดีว่าคีรีจะไม่สามารถกลับบ้านได้อีกแล้วชีวิตในโลกเก่าของเขากลายเป็นอดีตที่ไม่อาจหวนคืนแต่พ่อมดก็ไม่ต้องการให้การเสียสละของคีรีเป็นไปโดยไร้ความหมาย พ่อมดจึงเสนอทางเลือกใหม่ให้กับคีรีเขาบอกว่าแม้คีรีจะไม่สามารถกลับไปยังโลกเดิมของเขาได้แต่เขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกแห่งเวทมนต์นี้ได้ ในฐานะผู้เฝ้าประตูคนใหม่แทนที่พ่อมดที่ได้รับการปลดปล่อยคีรีจะมีหน้าที่ในการดูแลการเชื่อมโยงระหว่างโลกต่างๆและปกป้องความสมดุลของมิติพ่อมดมั่นใจว่าคีรีมีความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่นี้อย่างดี คีรีรู้สึกถึงความหมายที่ลึกซึ้งในข้อเสนอของพ่อมดเขารู้ว่าการเป็นผู้เฝ้าประตูคือการรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เขาจะได้ใช้ชีวิตในโลกแห่งเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการผจญภัยและที่สำคัญเขาจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องดินแดนเหล่านี้จากภัยคุกคามต่างๆคีรีตอบรับข้อเสนอของพ่อมดเขายอมรับชะตากรรมของตนและรู้สึกถึงความสงบในใจที่เขาได้เลือกทางเดินของตนเองอย่างแท้จริง เมื่อคีรีกลายเป็นผู้เฝ้าประตูคนใหม่พลังของดาบเวทมนต์ที่เขาใช้ในการปลดปล่อยพ่อมดก็ถูกถ่ายทอดมายังเขาดาบนั้นกลายเป็นเครื่องมือของคีรีในการรักษาสมดุลระหว่างโลกและเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้มันด้วยความรู้สึกเป็นธรรมและความรับผิดชอบ จากนั้นคีรีและไอราก็เดินทางกลับไปยังประตูมิติที่พวกเขาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งนี้แต่ในครั้งนี้คีรีกลับมาในฐานะผู้เฝ้าประตูไม่ใช่ในฐานะผู้ผจญภัยอีกต่อไปเขาได้เริ่มต้นบทบาทใหม่ ในการปกป้องการเชื่อมโยงระหว่างโลกและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในโลกแห่งเวทมนต์นี้ เรื่องราวของคีรีและการเสียสละของเขากลายเป็นตำนานที่ถูกกล่าวขานในโลกแห่งเวทมนต์ ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ ในหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะผู้ที่กล้าหาญและเสียสละเพื่อความยุติธรรม และความสงบสุขคีรีกลายเป็นผู้เฝ้าประตูผู้ทรงพลังที่คอยดูแลมิติทั้งหลาย และเป็นผู้ที่นำพามา ซึ่งความสมดุลให้กับโลกใบนี้ และในโลกแห่งเวทมนต์นี้ชีวิตใหม่ของคีรีได้เริ่มต้นขึ้นบทใหม่ ในชีวิตของเขาถูกเขียน ด้วยความกล้าหาญความเสียสละ และการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด